คุณผู้ชมครับมีรายงานว่ามีฝรั่งคลั่งนะครับในร้านตัดผมย่านสยามกลางกรุงเลยนะครับถึงขั้นเห็นบอกว่าอาละวาดแล้วก็ทำลายข้าวของเนี่ยภายในร้านตัดผมด้วยนะฮะมีคลิปที่เผยแพร่กันในโซเชียลมีเดียตอนนี้ชมสักนิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ อืม
ลากข้อมา ไปเทขยะไปอะไรเอาออก ร้านเล็ก ออกมาแล้วนะเดี๋ยวไปยึดของเจ้าของหล่น เฮ้ย ออกมา จับไปล็อกไว้ จับมาล็อกไว้ แตกหมดเลย
นี่ไปพังของในร้านตัดผมนะฮะเจ้าของร้านเนี่ยเขามีการมาโพสต์เอาไว้บอกว่าต่างชาติคลั่งแล้วก็ทำลายข้าวของในร้านตัดผมไม่รู้ไปโดนตัวไหนมา
ค่ะ แต่ไม่รู้ชาติไหนนะแต่ถ้า
ไม่รู้ว่า
หาเรื่องนะสำนักงานตำรวจแห่งชาติก็อยู่ตรงนั้นน่ะ <laughs> นิดเดียว